โอ้โห ปลาเหยื่อเขียดมันต้องรุ่นนี้พี่น้อง เฮีย อยู่ที่น้ำเปีย พัดกอหญ้าอุ้มลุ่มครับผม พี่น้องตัวมันอยู่พุ่นนะ มาครับ ไงเลย เลี้ยงหลังครับผม โอ้เสียงดิน เสียงดินยางแห้งครับผมพี่น้อง พูดนะ พูดนะ โอ้โหโดนอีกแล้ว สวัสดีครับ พี่น้องครับผมมาแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ว่ากบตัวนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมาใส่เบ็ด โอ้ย กินหมูหอตายตัวหนึ่งครับ นี่ครับผลงาน ไปไต่มาเมื่อคืนนี่ตอนไปใส่เบ็ด ออกจากโคก มาหาใส่เบ็ดปลาก่อนพี่น้องหน้าหน้าผม ล่าสุดเขาเอาเหยื่อเหยื่อหวกมาใส่ ก็ บ่มานปานใดดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็ เขียดเอาเบ็ดมาสี่สิบหลังบ่รู้ว่า สิพอบ่เด้อเหยื่อเดี๋ยวบ่ได้นับเลย เขียดโม้ครับผม เหยื่อลอย เขาเอิ้น ตัวน้อยตัวใหญ่ เรียกบ่ได้หรอกครับว่าแต่พ่อ ไฟจับเอาหมดละ วิธีใส่ก็นี่ครับผม ขอค้างไว้จังสิ คิดว่าปลาใหญ่น่าสิลงแล้วล่ะพี่น้อง พวกปลาคอใหญ่ เหยื่อลอยใส่ยากเลยพี่น้อง สิหาหมองได้มุมได้ องศา นี่ ประมาณนั้นครับ ประมาณนี้ล่ะ ให้อยู่ ประมาณเครื่องโตมันล่ะ เครื่องโตเหยื่อ บักใหญ่ก็ใส่เลย บ่กวดออกกว้างเด้ ปลามันหูครับบ่เฮ็ดแปลน บ่เฮ็ดแปลนปานใด นี่ครับผม เน้นไอช่อนครับผมเน้นไอช่อน ใช่มันอยู่หกหกตรงสี่จักหน่อย ทั้งงูเหรอครับผมพี่น้องปกติ ทั้งงูทั้งปลาเหรอ มัก เขียดไอ้โม่เดี๋ยวมือแรง ตอนออกมายามก็ มาหาเหยื่อเหยื่อใส่ต่อ มือต่อไปเลยไปร้องหลายๆหมาย ใส่เป็นเหยื่อเขียดแล้วครับบานนี้ หากินปลาแล้วกบ ผักก่อน ให้มันเศร้าลึงเบ็ดก่อน ค่อยไปใส่น้าเจ้าของคือเก่าแล้วพี่น้อง เบ็ดกบ น้ำไหล เกี่ยวเลยมุมนี่หมองน้ำไหล พุ่นน่ะปลาเลียนออก ปลาคอเลียนออก เบ็ดสี่สิบหลังใส่เหมือดเลยเหยื่อเหลืออยู่นิดนึง เดี๋ยวสิเอาสองหลังนี่ไปใส่อยู่หม่องหน้าผมเห็ดตรงไว้ ใส่ไปปากตรง หามีปลาคอใหญ่ ไปเข่าตรงครับ คนใส่เบ็ดหลายพี่น้อง ห้อยเขาเจ้าใส่แล้วเดี๋ยวนี้ หน้าหน้าผมไม่ไหม้เลย นี่เมื่อคืนนี่ละ เขาเจ้าเขาเจ้าใส่ เหยื่อใส่เดือน เห็นห้อยอยู่ ติดตามกันเบิ่งครับผมเหยื่อเขียด สิคือบ่ ในมื้อแลงออกมายามเบียดก็สิไต่เขียดมานำครับ เพื่อเดี๋ยวไปใส่ หมายต่อไป ไปเลยพี่น้องเจอกันค่ำๆหามายาม ไต่เขียดมาได้มาหันครับผม สิบกว่าตัว มาเตรียมกันเดี๋ยว หาขากลับก็ไปหาไต่อีก ใส่มือเอื้อนต่อพี่น้อง นี่ออกของไม่พร้อมครับ ของเก่าฝามันพังครับโพดของน้อยครับ อันละร้อย มาเบิ่งสิได้เจิมบ่เจ้าว่าเจิมแล้วนี่ นี่นี่เป็นกบ กบตัวหนึ่งว่าใส่มาว่า ไต่เขียดมาได้กบหน่อยตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่หรอกครับ มึงเบ็ดเหยื่อเขียดเขา โอ้ซื่อๆอยู่ มันยามมันบน ลองมึงซื่อๆดอกบ่คือก็ได้ไปหาใส่เบ็ดกบเฮาล่ะ ซื่อๆอยู่พี่น้อง เขียดอยู่คือเก่า บ่มีหยังเลย เดี๋ยวกบน้อยตัวนึงครับ ก็เขียดโม่ จับเอาเขียดน้ำ ไปเป็นเหยื่อ โอ้ยมัดอย่างดี ซื่อๆอยู่พี่น้อง มันมีอย่างเลย มีอย่างกิน เจียบ่หมด คือเก่าอยู่ งูกับบ่ให้กิน ไปเดี๋ยวถือไข่มั้งครับ มีหลังเลยถือ อ่ามีแต้มแล้วครับงานเราเหยื่อเขียดครับ อืม ปลาคอน้อยพี่น้อง นี่ครับผม ผลงานเหยื่อเขียดแต้มแรกเลย ว่านสิบ่ได้ตัวเกมของไม้ ของน้อยเขา ซื้อของไม้ครับ ซื้อ ซื้อน้อยโพด ง่ายกว่านี้นิดนึงพอดี ของนี้ว่าจะใส่เบ็ดกบ ยามเบ็ดกบ เบ็ดปลาต้องของง่ายกว่านี้ครับ แต้มหนึ่งพี่น้อง เงี้ยเหมือนลายหลังอยู่เลย สามสี่หลังเงี้ยเหมือน โอ้ว่าเป็นนี่อย่าง นี่อย่างกิน เห็นบ่ครับเยี่ยมเหมือน จักอีหยังกินครับ เป็นปลาคอน้อยก็ได้ ปลาคอน้อยกิน เมื่อระเบียดเฮา เนี่ยมัน นี่ใช่นี่ไหม บ่ถือครับผมเนี่ยเหมือน สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้า เช้ามืดเลยล่ะพี่น้องครับตีหาเครื่องนะครับนี่ ฝนตกปล่อยๆ เสียงปลาบ่อน เสียงปลาถือกดิ คือเสียงเอียง เฮระเบียดเฮาโอ้หลังแหลก เงียคืออยู่ตรงพี่ผมย้ายจาก มุมนั้นมาใส่นี่ เสียงปลาคือเสียงเขียดครับพี่น้อง อุ้ยปลาคอโดนครับผม อู้ตัวงามเลยตัวนี้ โอ้ยไอ้ใหญ่ครับไอ้ใหญ่ครับเรียบร้อย โอ้ย โดนของแท้แล้วครับพี่น้องครับ โดนของแท้แล้ว โอ้โห โอ้โห สวยสวยครับผม สวยสวยครับ พี่น้อง กินเลิกแท้ กินเลิกครับผม ต้องได้ตัดเบ็ดเลยนี่ ฝนก็ตกแล้ว โอ้ยมันหน่อยแล้วพี่น้องมัน เยเขียดทำงานแล้วครับ ของเฮ้าหน่อยโพดสิได้ซื้อของใหม่ เต็มอาญะพี่น้องครับ ไป หลังที่สอง โดดเลยครับ มาขึ้นได้ตัวหนึ่ง เขียดยังต้องเก็บเอาได้พี่น้องปล่อยไว้ ถิ่มบ่ได้ได้ครับนี่ ใส่มือแดงต่อ มันยังสดใสดีอยู่ เลยตัวรุ่นนี้สองสามตัวก็คุ้มเลยเด้ เอาเขียดตายตัวนี้ โอ้ยจมน้ำ จมน้ำครับ เขียดผมจมน้ำตายเลย ฝนกระลิน หลังนี้ไม่ตาย ไปเดี๋ยวถือไทยมึงครับผม โดนอีกแล้วครับบักเอฟโอ้โห โอ้โหต้องรุ่นนี้ครับโอ้โห ปลาเยอะเขียดต้องรุ่นนี้พี่น้อง เฮีย อยู่ที่น้ำเปีย คุณหมด อะไรล่ะ ว่าหันร้อยองค์ลง มันหมุดมันหมุด มันหมุดครับผม โอ้สวยเลย คุณนะ รุ่นเดียวกันก็ว่างหันเลยครับ โอ้โห ทีเด็ดครับเหยื่อเขียดทีเด็ดครับผม คุ้มค่า พี่น้อง ไซส์นี้คุ้มค่าครับ คุ้มค่ากับการหาเขียดมาใส่ นี่ก็ตัวแรก นี่ก็ตัวแรกครับผม โอ้ยสิได้ซื้อของใหม่ดีพี่น้อง เต็มหน่อยไหมสองตัวไหม สองตัวเต็มกล่องไหม <laughs> เจ๋ว นี่วางไว้นี่ก้อนเบ็ด เขียดคือตายหน่อยพี่น้อง เขียดผมไหม ถืออีหยังกินนี่ เลี้ยงหลังดิ อย่าว่าเถอะ อย่าว่า อุ้ยแมนอีหลีครับเลี้ยงหลังบักไง พี่น้องครับ โอ้โห กอเข่าพันอุ้มรุ่มครับเดี๋ยวต้องเฮ็ดดีๆ ใส่ด้วยกันเลยพี่น้อง เมื่อครับผม โอ้โห โอ้ต้องเฝ้าต้องเฝ้า ติดนิดเดียว โอ้ย พัดคอหญ้าอุ้มลุ่มครับผม พี่น้องตัวมันอยู่พุ่นนะ มาครับ ไงเลย เลี้ยงหลังครับผม พี่น้อง ที่เด็ดอีหลีครับเยื่อเขียดไหม โอ้ย เดี๋ยวขอ จัดการกัน เดี๋ยวหลุดกันนะ โอ้โห แต่ละตัวครับผม แต่ละตัว พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลี้ยงหลังเลยเลยครับนี่ โอ้มันกินย่ำเดือกกว่าใดอะ สะใจดีครับปลาใส่นี่ โอ้พันขักพันแน่จ้ะเนาะ ไม่ไงเอ้ย ของกันน้อยโพด ซื้อว่าใส่เบ็ดกบแล้วพี่น้องย้ำไปใส่เบ็ดกบ เบ็ดปลาพลาดแล้ว สามตัวนะดิเต็มของครับ พี่น้อง ใส่เดียวกันเลยบักใหญ่เลยครับ โอ้บหลุดตัวนี้ เข่ามุมนี่บหลุด ถอนออก โอ้ย บ่สุดแล้วเขียดก็อยู่ในหันเด้ โอ้สะใจดีครับพี่น้อง โลกลัวเหรอตัวนี้ สามตัว <coughs> เขียดตายหมด คิดว่า เขียดมันอยู่ในของ ไปพี่น้องบ่ถือก โอ้เสียงดิน เสียงดินยางแห้งครับผมพี่น้อง พูดนะ พูดนะ โอ้โหโดนอีกแล้วครับ โอ้ปลาดุก ถือปลาดุกครับสัมพอมันดินแห้ง บนวานปลาคอใหญ่พี่น้อง ไม่ปลาดุกกินเขียด เฮ้ยเกาะอยู่ทั้งนอก บ่ได้เกาะอยู่ในตัว เอาก็เป็นสี่ครับมึง โอ้ยแต่พอมันดิ่นแห้งครับพี่น้องมึง <laughs> เกาะอยู่หลังมันครับ น่าสิกินแล้วดิ้น เมื่อครับผมไม่ได้ว่าโพดเบ็ดเกาะอยู่หลัง ไม่ได้เกาะในปากด้วยครับนี่ เฮ้ยเดี๋ยว ดิ้นบักย่างแห้งเลย วันปลาคอใหญ่ นี่ลักษณะการเกาะเกาะ มึงเงือดบ่เอา เกาะขางเถยแล้วนี่ไหม มันน่าจะคุ้มกินเหยื่อเหรอเบ็ดไปเกาะมันครับ พี่น้องต้องเปิดแล้ว มันหยัดบ่ลงนะ เอ้ย การเขียดเต้นออกกับพ้องกัน เดี๋ยวจะเปิดให้มึงอีกทีนึงนะครับ สี่แต้มครับผม อุ้ยหนักตึงๆว่าสิเอา ไปใส่เบ็ดกบ ของน้อยเดี๋ยวจะซื้อของใหม่เอาใหญ่กว่านี้ นี่ราคาร้อยหนึ่ง ซื้อราคาร้อยหกสิบ ใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่งครับ เฮ้อ ซื้อฟาดปลาดุกแล้ววันนี้ไหม จังครับพี่น้อง เยี่ยมเหมือดบ่ถือ เอาอีกแล้วพี่น้องเสียงดังอีกแล้วครับ เสียงดิ้นครับผมบ่รู้หลังใด อู้หลังนี่ โอ้ย เฮ้ย ปลายัง ปลายังครับผมปลาคอตัวโอ้นี่ปลาคอ ปลาใหญ่มันก็ดิ้นแห้งแต่ ซ้ำเมื่อคืนนี่ ใจสวย ใจสวยครับ กินเหยื่อเขียดต้องรุ่นนี้อยู่แล้ว ดีนะติดไฟแขกมานำ เสียงดิ้นอีกแล้วครับผม เสียงดิ้นอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหจังฮักเจอเขียด เหยื่อเขียดจังฮักของก็ใช้บ่ได้หรอกพี่น้อง ไป ติดอีกแล้วครับเลี้ยงหลังเลย ฟังนี่ หลังนี่ไหม คืออยู่ทางนี่ โอ้ยงูเลยนี่ ถึงมาขางอันแท้นี่งูครับ ดึงเบ็ดมาขาง <coughs> ขอไปพี่น้อง นี่หลังนี่ดิ้นอยู่ว่าหัน พูดอะพูดอะเบ็ดอะ โอ้โห ไซส์ไหนไซส์สวย ไซส์สวยครับผมอือหืออือหืออือหือกอเข่าโอ้โห โอ้โห โอ้โหดิ้นแห้งแก เด็ดมากเหยื่อเขียด เหยื่อเขียดเด็ดมากครับผม เป็นไหน ปลาลายไส้นี่ไส้อ้วนตึ๊บเลยพี่น้อง งามเลย ไหนครับผม เจอกับผู้ชายคนนี้ บ่เปิดของเอาเขาว่าได้พี่น้อง มันหยัดบ่ลงแล้ว ไม่ไปแบ่งของเขา หน่อยครับบ่ โอ้ยเขียดโม่เต้นออกซ้ำ สวย อีกบ่กี่หลัง ทีเด็ดครับผม ฮ่าฮ่า แรงลุยเอก ไต่มาไว้บักหลายเลยเขียด ก็ถือครับผม เสียงดินครับพี่น้องอยู่หลังสุดท้าย เสียงดินอยู่หลังสุดท้ายเลย เดี๋ยว เก็บหลังนี้กัน ถือบ่โอ้เบ็ดคืออยู่สูงแต่ อุ้ยปลาหลุด นี่ปลายังอยู่อันเขียดยังอยู่ครับ ปลาหลุดไปแล้วเสียงดินว่าหันบักแห้งเลย โอ้ตกใจเสียงผมบ่ มึง ว่ามันกิน แต่มีสองหลังอยู่ปากท่อครับ ไม่ได้เมิดดอก ใส่หมอกน้ำไหลไว้ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับพี่น้อง น้ำนี้บักใหญ่อีก โอ้จะซ้ำนี่ นี่ก็คักเลยนี่ครับผมหนังอึ้งตึงเลยนี่ ปลาคอหาตัว ปลาดุกตัวหนึ่งไหม โอ้โห ที่เด็ดเลยพี่น้องครับบอกเลยที่เด็ดเยื่อเขียด แรงลุยต่อ โอ้ยซื่อๆอยู่ เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่แต่หมู่บ้าน บอกมาทางนี้ ปลาไหม เหมือนแล้วครับพี่น้อง พระเจ้าก็ใส่เหยื่อเหยื่อเขียดคือกันอยู่นั่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ว่าเขาใส่บ่ แต่ใส่ฟังหวยเลย ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานครับ ได้ไหน ฮะ
มันปล่อยน้ำออกน้ำมันบกเบิดเมียมันอยู่ตั้งฝ่าพุ่น
โหก็ได้อยู่
หลายบ่ไอ้
ได้สามสี่ตัวอยู่เจอแต่ย้ำเศร้าอ่ะ
แม่แม่มันถึงยังเสาดี
เออ
วันถึงช่วงเสาเหลือดี
น่ะ น้ำมันลดเจ้
เมียร้อยทั้งฝ่าอยู่
โอ้ เหยื่อเขียดคืออยู่เหยื่อเขียดตัวงามดีว่ะ
คนใส่กวนน้ำหลับย่างเมื่อคืนน่ะ
คน
ของคนมาใส่ย่างมันเดือดมาใส่มากวนน้ำมันนี่แหละ
เตี้ย
แม่น ขึ้นกับกวนเบ็ดหวานกับกวนเบ็ดขึ้นกับกวนเบ็ดอีก
เขามายามเตี้ย
แม่มันยางมันยางคนเลยเอาเนี่ย
โอ้
คือมันได้กะ
เมืองน้ำปีนี้พี่น้องเต็มคลองเลย เต็มห้วยล้น ที่กี้เขามาใส่เบ็ดโฟมอยู่นี่ละห้วยนี่หายางใส่น้ำน้ำปีมันแรงครับ มาเขาเบิ่งผลงานพี่น้อง ทีมงานเขาก็ได้เยอะละ เยอะเขียด ประเดิมของไม่เลยงามไม่ดีพี่น้อง โอ้โห โอ้แน่นเองจริงครับพี่น้องครับ เมือง แน่นเองจริงครับ ปลาคอหาปลาดุกหนึ่งครับเป็นหกแต้มเมื่อคืนได้อีกตัวหนึ่งเป็นเจ็ด แต่ว่ายังเมื่อเช้าที่มันจังมีระบักใหญ่ครับผม คุยอีกมือแรง ใส่แถวๆห้วยนี่แหละ แต่ว่าสิไปใส่หน้าเจ้าของครับบ้านนี้ หน้าที่มีหางนกเป็ดน้ำมาละ เอานั่นละ เอาติดห้วยปลามันตัวใหญ่ดีพี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อของไม่ ของนี้ใช้บ่ได้แล้ว น้อยเกินไปเอาไว้จะใส่เบ็ดกบครับผมไว้จะใส่เหยื่อใส่เบ็ดกบ คืออยู่ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม แจ๋ว